สวัสดีครับผม นี่จะพามาชมนะครับ โซนนี้เป็นทุเรียนกลุ่มนะครับผม ผมปลูกไว้กลุ่มนี้4สายพันธุ์นะครับ เดี๋ยวให้ดูต้นนี้ก่อน อันนี้ก็เป็นหนามดำนะครับ ต้นคู่ นี่ข้อดีของหนามดำ ยอดจะมาให้เราชื่นใจตลอดครับผม อันนี้2ปีกว่าแล้วนะครับ กิ่งใหญ่อยู่ หนามดำ ใกล้ๆก็จะเป็น หลงลับแลครับผม ติดๆกันเลย <laughs> ติดกันเกินไปผมว่านะ แต่ว่าเป็นการทดลองครับผม ที่ปลูกติดกันเนี่ยรู้สึกว่าจะโตดีกว่า ที่อยู่ห่างๆนะครับ ตอนเล็กๆอ่ะเขาจะชอบร่มหน่อยๆครับผม สังเกตได้เลย นี่ก็จะเป็นหมอนครับผม หมอนทอง นี่ยอดก็กำลังมาเหมือนกัน หมอนทองนี่เขาจะขึ้นทรงสวยครับผม แต่งทรงง่าย นี่2ปีเหมือนกันครับผม ข้างๆหมอนก็จะเป็นสาลิกาครับผม นี่แหละต้นนี้แหละที่ปลูกก่อนต้นเนี้ย แล้วเอาหมอนมาแซมข้างๆ เขาก็เลยฟื้นขึ้นมาครับ ตอนแรกเขาก็เดี้ยงไง อย่างที่เล่าไปคลิปก่อนนะครับเนี่ย แต่ตอนนี้ยอดมาเต็มเลยอะ <laughs> แสดงว่าชอบเพื่อนนะครับผม ดูดิ เฟ้ยเลย ไม่ยอมครับไม่ยอม มีผู้มาแข่งปุ๊บเราก็ปีดตัวเองขึ้นมาแข่งเหมือนกันครับ นี่ กลุ่มนี้ก็จะเป็น4สายพันธุ์ครับผม ติดๆกันเลยห่างกันประมาณ4เมตรครับ ดูซิว่าพอใหญ่แล้วจะเป็นยังไงนะครับผม เป็นงานทดลองของเรา แต่คิดว่าน่าจะติดไปแล้วแหละครับ มีหลงลับแล มีหนามดำครับผม มีหมอนทอง แล้วก็มีสาลิกาครับผม4สายพันธุ์ในกลุ่มเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเรารอดูตอนที่เขาผสมข้ามสายพันธุ์กันตามธรรมชาตินะครับ ว่าเป็นยังไง เห็นมีคนบอกว่าถ้าเกิดผสม ข้ามสายพันธุ์ จะทำให้ติดลูกดีนะครับผม อันนี้เราต้องทดลอง แต่ที่แรกที่รู้ๆก็คือโตดีครับผม ตรงไหนที่ปลูกชิดอะ แล้วก็ตรงไหนที่มีกล้วยอะครับ ตอนแรกอะนะ โอ้โห พุ่งเลยแหละ แต่ก็จะทำให้เสียทรงหน่อยนะผมว่านะ ตรงที่มีกล้วยครับ ต้นเขาจะออกทรงสูง ข้อเสียของการปลูกกล้วยไว้ใกล้ๆนะ น่าจะมีเท่านี้นะครับทำให้ทรงต้นอ่ะเขาเหมือนว่าเขาจะปรีดขึ้นหาแสงเนี่ยครับ มันก็เลยจะดูสูงหน่อย แต่ก็จำเป็นครับผม เพราะว่าพื้นที่เราแล้งเนาะลำปาง ถ้าอย่างนั้นนะมันจะนิ่งมากเลยครับ เหลืองตลอดปีเลย โอเคนะครับผม วันนี้ก็พาชมกลุ่มนี้ครับผม สวัสดีครับ